มหันตภัยสายชาร์จ จากกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะ ว่ามีชายคนหนึ่ง ชาร์จแบตโทรศัพท์เอาไว้จากนั้นก็ไปทำธุระส่วนตัวค่ะ กลับมาอีกที่ปรากฏว่าเงินในบัญชีของตัวเองถูกดูดออกไปเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ เราได้ไปพูดคุยเรื่องนี้กับอาจารย์นรินทร์ฤทธิ์เปรมอภิวัฒโนกุลหรือว่าอาจารย์ฝนค่ะ อาจารย์เป็นอุปนายกสมาคมความมั่นคงปลอดภัยระบบสารสนเทศหรือทิซ่านะคะ ถามอาจารย์ว่ามันมีอยู่จริงๆหรือเปล่ากับสายชาร์จที่จะสามารถดูดเอาข้อมูลของเราไปได้ อาจารย์ตอบว่าสายชาร์จแบบนั้นมีอยู่จริงค่ะ โดยสายชาร์จเหล่านี้ค่ะ จะมีการฝังชิปเล็กๆเอาไว้ในตอนปลายของสายชาร์จทั้งสองหัวเลยนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างให้ดูกันค่ะ หลายคนน่าจะมีสายชาร์จในหลากหลายรูปแบบ แต่ที่แน่ๆ มันจะมี2ปลายแบบนี้ค่ะ ชิปอาจจะถูกฝังเอาไว้อยู่ในปลายด้านใดด้านหนึ่ง และแน่นอนว่าเราไม่มีทางเห็นค่ะ สายชาร์จเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่แฮกเกอร์มานานแล้วด้วยนะคะ โดยมันจะทำตัวเป็นอุปกรณ์ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกชิปนั้นจะทำตัวเป็นคีย์บอร์ดค่ะ สามารถที่จะสั่งการข้อมูลต่างๆได้ อีกหนึ่งอย่างจะทำตัวเป็น Wi-Fi router ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการถ่ายโอนข้อมูลหรือว่าดูดข้อมูลของเราไป ทีนี้ถามว่าข้อมูลที่จะถูกดูดออกไปนั้นจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็ต้องเรียกว่าทุกอย่างเลยค่ะ ที่มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ รหัสต่างๆที่ถูกเก็บเอาไว้ในเบราว์เซอร์สามารถถูกดูดไปได้ด้วยค่ะ แล้วแบบนี้เราจะป้องกันตัวเองอย่างไรจากสายชาร์จมหันตภัย อาจารย์บอกค่ะว่าถ้าหากชีวิตประจำวันของเราใช้สายชาร์จของตัวเอง หรือว่าสายชาร์จที่ซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ จะไม่มีทางเกิดกรณีแบบนั้นขึ้นได้อย่างแน่นอน ต่อกรณีที่ชายหนุ่มคนดังกล่าวถูกโอนเงินไปจนหมดบัญชีและคาดการณ์ว่าเกิดจากสายชาร์จดูดเงิน อาจารย์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าไม่สามารถสรุปความเชื่อมโยงกันได้แบบ 100% ค่ะ เพราะถึงแม้จะมีสายชาร์จที่ใช้ดูดข้อมูลได้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันของธนาคารเพื่อให้เกิดการโอนเงินได้ หากจะป้องกันตนเองไม่ให้ถูกดูดเงินออกจากบัญชี อาจารย์แนะนำนะคะว่านอกจากจะใช้สายชาร์จของตัวเองเท่านั้น อย่าไปใช้สายชาร์จหรืออุปกรณ์ของคนแปลกหน้าแล้ว อย่าพยายามล็อกอินหรือว่าใส่รหัสจดจำรหัสอัตโนมัติใดๆ ไว้ในเบราว์เซอร์โดยเด็ดขาด เพราะนั่นเท่ากับอนุญาตให้แฮกเกอร์เจาะข้อมูลของเราได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แอปพลิเคชันแต่งรูปหรือแอปพลิเคชันยอดฮิตต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆค่ะ เพราะหลายๆแอปพลิเคชันมักจะขออนุญาตเข้าถึงแกลเลอรี่ เข้าถึงรูปภาพ เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง และบางแอปพลิเคชันขอเข้าถึงแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ อาจารย์ฝนบอกว่า นั่นแหละค่ะ ช่องว่างอันตรายของเหล่าแฮกเกอร์ที่จะมาเจาะล้วงเอาข้อมูลในเครื่องของคุณได้เลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ที่ต้องระวังอย่างยิ่งนั่นก็คือ การเข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือกลุ่มไลน์กลุ่มลับ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ที่จะเป็นเว็บไซต์พนันออนไลน์ เว็บไซต์สุ่มเสี่ยงล่อแหลมต่างๆ เหล่านี้อันตรายมากๆนะคะ ที่อาจจะโดนฝังมัลแวร์ที่เหล่าแฮกเกอร์ปล่อยออกมาเพื่อที่จะไปเจาะข้อมูลของโทรศัพท์เราได้เหมือนกันค่ะ